I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel it deep
Take one last breath. You're about to jump to your death. You're about to jump to your
เออเปิดดูบรรยากาศ
มาวันนี้
อะไรอ่ะ บอกมาสิ นี่ตอนนี้อยู่ไหน อยู่พัทยาพัทยาซิตี้ ขวานี่แล้วเดี๋ยวตรงไปนี่หาด นี่ตอนนี้กำลังเดินทางไปเออ
มันมืดว่ะ
เออหาดจอมเทียนนี่โชเฟอร์ สุดยอดแล้วป๋าเป็นคนที่แบบขับรถได้ สุดคนหนึ่งอะในประเทศดี เฮ้ยอย่าเล่นแบบนี้ดิส่งแบบนี้หนักเลยเนี่ย
รักฟ้ารักฟ้า
เออ นี่ถ่ายบรรยากาศแบบ
ว่าไงจ้าสาวสาว
เฮียมันเงียบ
น้อง
สาวสวย
ถ่ายกันเองชมกันเอง ตรงนี้มีแต่เราสองคน น่ารักอ่ะ เขาเรียกว่าพัทยาทาวเวอร์
มึงเห็นตึกมึงก็ tower หมดเลยอะรู้ศัพท์คำเดียวไอ้เหี้ย ก็ตั้มแซะไปเรื่อยฮะ นี่ก็ขยันถ่ายเลยเว้ย
เอาพูดไป
เออ แปลกว่าปกติพูดปกติไม่เขินนะพอมีไฟส่องหน้านี่เขินเลย
เฮ้ยไอ้
เออเวลาพูด
ทำไมเงียบวะ
เวลาพูดกับกล้อง เมาเบียร์ว่ะเบียร์สิงห์พัทยา
ไอ้เหี้ยเหล้าโต๊ะนั้นน่ะกินแล้วเมา ไม่รู้มึงผสมเหี้ยอะไรแดก
โอ้โหแม่ง ผมนึกว่าผมไม่นั่งแล้วแม่งเงียบแม่งเมา เงียบแม่งเมาแบบ
อุ้ยอาทิตย์นี้แม่งนมเตะมากเลยอ่ะ
เออแต่นมมัน
บีบมาซ่าแล้วเน้นด้วยนะเสื้อเป็นแบบโชว์แต่ตรงร่องนมอ่ะแอบ
เออ ผมแม่งโชว์พัช
โชว์โชว์แบบไหนนะตอนเมื่อกี้ทำท่าใหม่ โอเคขอขอแหกอีกนิดนึง
มันเนี่ย
เฮ้ยหาลีหาลีพัทยา
ทะเลแล้วครับ ไหนปะ
โอ้ยเนี่ยเหี้ย
โอ้เขาลงตูด
เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ
มีจิก
ดำดำปีเลย
ทำอะไรนะทำอะไรนะมีจิกตาเลยกล้องเลยรู้ว่ามีคนถ่ายโอ้ยบ้า
เฮ้ยจริงนะ
ใจเลยพวกมึงเนี่ย
กล้องแล้วพอยเลยพอยขาเลย ไอ้ขอล็อกดิขอหน้าโหดๆอ่ะเหมือนโกรธโกรธใครอยู่อะไรอย่างเงี้ย
นี่โหดเลยไม่โหดใช่ไหม
ตอนนี้หนูโหดที่สุดแล้วค่ะ ข้าวเหนียวภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
อะไรนะ
ข้าวเหนียวภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษว่าข้าวเหนียวภาษาอังกฤษเรียกว่า sticky rice ดูข้าวเหนียว
ว้าสุดยอด
นี่มันโคตรเก่งเลย อันนี้เป็นร้านนี่แบบ ร้านนี้แบบ เปิดมาเปิด
อร่อยไหมอร่อยไหม
เปิดมายี่สิบปี
เออ
ผมผมมากินตั้งแต่แบบแม่แบบเวลาแม่เขากลับมาจากญี่ปุ่นอะไรเงี้ยจะพามากินร้านเนี้ย
จริงอะ
กับข้าวเขาโอเค
ขี้โม้